สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นประสบการณ์ของเจ้าเจียม ที่มันเกิดเรื่องราว ที่มันเล่าให้ผู้เล่าฟังและผู้เล่าจะนำมาถ่ายทอด ถ้าหากว่าผู้ใด คิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงหรือไม่มีความเชื่อถือ ก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่าในเชิงสนุกสนานก็แล้วกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ และเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลรองรับเป็นความรู้สึกเฉพาะตน เป็นเรื่องของเจ้าเจียมที่เล่าว่า ผีสิง หรือผีจะเข้ามาแฝง ผู้เล่าจะขอเล่าเรื่องราวของเจ้าเจียมในลักษณะบางครั้งเป็นคำพูดที่เจ้าเจียมได้เล่าให้ฟังเรื่องผีสิง หรือผีจะเข้าสิงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผีอยุธยาจะไปเข้าสิงห์บุรีหรืออะไรแบบนั้นนะมันคือการที่มีจิตวิญญาณบางจิตวิญญาณจะเข้ามาสิงร่างของคนบางคนหรือมาแฝงจึงเรียกว่าผีสิงเอาละมาเล่ากันว่าเจ้าเจียมได้ถ่ายทอดประสบการณ์อันน่าทึ่งน่าสยดสยองในความรู้สึกของเจ้าเจียม เจ้าเจียมบอกว่า วันนั้นมันไปงานศพของญาติลูกพี่ลูกน้องมันซึ่งประสบอุบัติเหตุ ที่ว่าตายผิดธรรมชาติ หรืออีกอย่างที่ชาวบ้านชอบเรียกว่าตายโหงนั่นเอง ทีนี้ เจ้าเจียมบอกว่าเขามีพิธีทำพิธีคือเออสมัยเนี้ยเขาจะมีโรงเย็น เขาก็จะทำพิธีโรงที่จะไว้ใส่ศพตอนที่จะไปเผาเนี่ยให้ทำพิธีบางอย่างซึ่งสัปเหร่อเนี่ยเขาจะกล่าวนำแล้วให้ญาติญาติหรือว่าคนรู้จักมาล้อมวงแล้วก็กล่าวตามขณะที่เจ้าเจียมก็ลงไปนั่งล้อมวงกับเขาเจ้าเจียมก็เลยเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าขณะที่ฉันไปนั่งอยู่และก็พนมมือกล่าวตามที่สัปเหร่อนำขณะนั้นฉันมีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกร้อนประหลาดเหมือนคนเอาผ้าไปซักแล้วอบแห้งที่ความร้อนมันยังอยู่เต็มที่ห่มมาที่ที่ด้านหลังของมัน ของของฉัน แต่ว่า ความรู้สึกที่เหมือนผ้าห่มมันนั้นมันเหมือนลักษณะคนโอบกอดด้านหลังแต่มันร้อนแบบวูบขึ้นมาเลย แล้วก็ความร้อนนั้นก็คาอยู่ที่หลังแล้วก็มีเสียงเป็นกระแส เข้ามาในความคิดของมันแบบเหมือนคนร้องไห้ขอความช่วยเหลือที่จะสื่อสารให้กับผู้คนที่มันไม่ได้สั่งลารับรู้โดยการผ่าน เข้ามาในร่างของของฉัน เจ้าเจียมนึกเหมือนความคิดว่าหรือเป็นมึงไอ้ต๋อง หมายถึงผู้ตาย แล้วก็บอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูนะ ถึงแม้ว่ากูกับมึงจะสนิทกัน เคยคุยกันแต่มึงอย่ามาเข้าสิงกูนะกูไม่ชอบ เจ้าเจ้าต๋อง หมายถึงว่าเจ้าเจียมพูดกับเจ้าต๋องอย่างนั้น ความรู้สึกที่เหมือนผ้าอบร้อนไม่ไม่คลายมันเริ่มค่อยๆถอยออกแล้วก็เหมือนเอ่อมีเสียงสะอื้นเบาๆแล้วไอ้มือที่ที่มันคิดว่าเป็นมือที่โอบกอดน่ะค่อยๆคลายออก ตอนแรกที่มันคิดว่าจะมาสิงหรือแฝงมันนั้นน่ะมันมีความรู้สึกว่าไอ้ความร้อนน่ะพยายามจะดันเข้ามาในร่างมัน แต่ด้วยใจของมันไม่ยอม ไอ้ความร้อนนั้นมันก็เลยหายไป เจ้าเจียมเนี่ย มันเป็นคนใจแข็ง มันรู้แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าจะมาทำอย่างนี้กับมันไม่ได้ มันไม่ยินยอม หลังจากนั้นความรู้สึกนั้นก็หายไปและมันก็ร่วมประสบประเรียกประกอบพิธีกรรมนั้นจนเสร็จ มันบอกว่า มันได้ไปถามผู้ที่เขามีญาณฌานหรือความรู้ทางด้านนี้ เขาบอกว่ามันเป็นคนจิตแข็ง แล้วก็ เป็นคนจิตไม่เปิดให้สิ่งเหล่านี้เข้ามา แบบว่าเข้ามาสิงมาแฝงได้ มันเป็นพลังงานที่ตัวมัน ก็ ก็บอกไม่ถูกแต่ผู้รู้เนี่ยบอกว่าเขาเรียกว่าจิตปิด แล้วก็มีการอธิบายมันก็คิดว่าไอ้จิตปิดเป็นยังไงแต่ด้วยตัวของมันน่ะมันเป็นคนจิตแข็งอยู่แล้วมันคำว่าจิตแข็งมันก็เดาไปแล้วมันอธิบายว่าเฮ้เวลาข้าตกใจอะไรเนี่ยข้าจะรู้สึกว่าใจข้าไม่หายแวบนะเจ้าเจียมกล่าวอย่างนั้นข้าจะรู้สึกว่า เสียงดังหรืออะไรอะสะดุ้งแต่จะสังเกตใจมันจะไม่วาบ ถ้าคนใจวาบและใจเหมือนใจหายวาบน่าเรียกว่าจิตเปิดมันจะมีพลังงานบางอย่างเหมือนเขาเรียกจิตเป็นรูเหรอ เออผู้เล่าได้ยินอย่างนี้ก็เลยมีความรู้ว่าจริงเหรอว่าเป็นอย่างนั้น หรือว่าลักษณะ อะไรทางด้านจิตวิญญาณมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้นะนี่เป็นเรื่องเล่าที่ฟังมา แล้วมันก็บอกว่า มันก็ไม่สามารถจิตวิญญาณนั้นที่ว่ามันรู้จักก็ไม่สามารถเข้าสิงเข้าแฝงมันได้ เนี่ยก็เป็นประสบการณ์ของเจ้าเจียมที่เจอมา ที่ผีเกือบจะสิงจะแฝงมัน เรื่องเล่านี้ก็เป็นประสบการณ์ แปลกประหลาด ที่มันเจอมา แล้วมันบอกว่าความร้อนที่มันรู้สึกที่มาปะทะแผ่นหลังมันเหมือนแล้วเหมือนอ้อมกอดที่คนมากอดด้านหลังอะมันร้อนเหมือนคนเอาผ้าห่มที่ไปซักอบร้อนมาแล้วความร้อนยังเต็มที่อ่ะมาคุมมันแต่ความรู้สึกมันเป็นเหมือนลักษณะแขนและลำตัวของคนที่มาโอบกอดมัน มันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจิตวิญญาณนั้นมันเป็นความร้อน หรือว่าจิตวิญญาณนั้นมันมีพลังงานแห่งโทสะ มันเลยกลายเป็นความร้อนก็ไม่รู้ เรื่องเล่านี้ ก็พูดไปตาม สิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของเจ้าเจียม ผู้เล่าเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเหล่านี้ได้แต่นำประสบการณ์แปลกๆนี้มาเล่าให้ทุกคนฟัง นี่ก็เป็นเรื่องของคนที่จะ เกือบจะโดนผีสิงหรือผีแฝงเพื่อจะมาถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าความต้องการ ให้ญาติญาติญาติของเขารับรู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือจะฝากบอกอะไรแต่ว่าเจ้าของที่เขาจะถูกสิงเขาไม่ยอม เพราะว่าผู้ที่ตายนั้นนะเขาตายโดยไม่ทันรู้ตัวประสบอุบัติเหตุเขาเลยหมายเอาร่างของมัน เป็น เอ่อ วัตถุที่จะสื่อสาร เจตนารมณ์ที่จะส่งถึงญาติของเขาทั้งหลาย เรื่องเล่านี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่สุดจะ บรรยายที่ได้เจอเจอมาก็เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังแปลกๆนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับฟังสำหรับเรื่องนี้ด้วย อย่างไรแล้ว ถ้าคุณชอบ ก็กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผู้เล่าด้วย เมื่อเจอเรื่องราวแปลกๆไม่ว่าจะเจอเจอสิ่งใดจะได้นำมาเล่าให้ท่าน ผู้ชมผู้ฟังของสังวาลย์ชอบเล่าได้รับชมต่อไป และก็ขอให้มีความสุข กับการรับชมวิดีโอของเรานะคะ และสำหรับวันนี้ ก็จบเรื่องราว ผีจะเข้าสิงเจ้าเจียมที่ไปได้รับฟังมา เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ